ทุกคนตอนนี้ The Sims ก็มีการอัปเดตนะคะ ที่นอน สองชั้นแล้วโอ้ยดีจังเลย มีตั้งหลายตัวนะคะเนี่ยดูสิ มีเป็นแบบเตียงสองชั้นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแบบที่บ้างแบบนี้นะคะ เราก็สามารถใส่อะไรเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ดีใจจังเลย เดี๋ยวน้องให้เข้ามานอนสิเนี่ย เข้ามานอน อ่า เติบ เติบ อ่า อ๋อ ขึ้นไปนอนข้างบนสิลูก อ้าว นอนหลับสบายเลย <laughs> ไหนขึ้นไปข้างบนสิลูก โอ้ย ลองไปเล่นกันนะคะทุกคนดีมากๆเลย